อยากจะทำแท็งค์น้ำแต่มีงบไม่มากพอมาดูคลิปนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการทำแท็งค์น้ำแบบง่ายๆแท็งค์น้ำคนจนคนงบน้อยนี้นะคะก็จะเป็นการ DIY เพิ่มเติมจากแท็งค์น้ำเดิมเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำในลักษณะเดียวกัน แต่คลิปนี้จะเพิ่มเติมทำให้แรงดันน้ำนั้นแรงขึ้น แล้วก็สามารถส่งน้ำได้ไกลขึ้นค่ะ ของเดิมที่สวนจิ๊ดเคยใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตามภาพด้านล่างนะคะ ก็คือจิ๊ดจะใช้เป็นท่อ PVC 4 นิ้ว 2 ท่อนนะคะ เพราะว่าที่สวนมันไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใช้จริงๆเราใช้แค่ท่อนเดียวก็ได้นะ ทีเนี้ยของจิ๊ดอะปลายข้างบนนะคะ มันจะไม่มีฝาปิด ไม่มีฝาครอบด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือของเก่าเนาะก็คือด้านบนอาจจะเปื่อยไปเลย แบบนี้นะคะ มันจะทำให้แรงดันน้ำเนี่ยน้อยกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูของใหม่ค่ะ แบบใหม่ก็คือจะให้มีฝาครอบด้านบนตามภาพลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ฝาครอบด้านบนเนี่ยทำยังไงก็คือ เมื่อสูบน้ำขึ้นมาจากบาดาลนะคะ ก็คือตรงเนี้ยทำตรงบ่อบาดาลเลยนะ ก็คือบ่อบาดาลอยู่ตรงนี้แหละ ก็เลยทำแทงน้ำขึ้นตรงนี้ก็คือ สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาลนะคะ โดยใช้ท่อ PVC ท่อเล็กเนาะแล้วก็สูบขึ้นไปแล้วก็ใช้เป็นท่อลดลงมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำนั้น ลงสู่แท้งนะคะ แต่ว่าใช้ท่อลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ขนาดตามแท็งน้ำใหญ่ของเรานะคะ อย่างตัวเนี้ย แท็งน้ำใหญ่มันเป็นขนาด 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ท่อลดลงมาเรื่อยๆนะคะ หลักการง่ายๆก็คือใช้ท่อลดเพื่อเป็นฝาปิดฝาครอบเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำนั่นเองนะคะ จากนั้นส่งน้ำลงมาถึงข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ต่อน้ำออกไปเลยค่ะ แยกสายออกไปเลยจะให้น้ำไปทางไหนก็แยกไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือแยกไป2ทางนะคะ สายขวาแล้วก็ติดสปริงเกอร์ได้นะคะ มองภาพแล้วก็คงจะไม่ยากใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆแบบนี้ก็จะประหยัดงบนะคะ เราเสียแค่ตังซื้อท่อ PVC เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แรงงานเราก็ไม่ต้องจ้างเนาะไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือจะแบบประหยัดนะคะสำหรับคนงบน้อยจริงๆนะ